เนาะรักสุรักสิริภัทรพงศ์มิสแกรนด์สุราษฎร์ธานี เนาะรักสุรักสิริภัทรพงศ์มิสแกรนด์สุราษฎร์ธานี
เป็นยังไงบ้างการประกวดจบไปแล้ว
ค่ะ ก็ happy ค่ะ รู้สึกว่าที่ทำมาไม่สูญเปล่าแล้วเราก็ได้เจอคนที่รักเราเยอะมากขึ้น
อืม
แล้วก็ได้ประสบการณ์
อืม
ได้ความทรงจำอะไรใหม่ ๆ ก็ถือว่าคุ้มค่ากับที่เราเตรียมตัวมาหลายปีค่ะ
ภูมิใจในตัวเองไหมที่แบบมันมันถึงนะจุดจุดนี้หรือแบบรู้สึกอยากจะกลับไปแก้ไขอะไรไหมหรือเราคิดว่ามันดีอยู่แล้ว
โห ภูมิใจมาก คือต้องบอกเลยว่าเราภูมิใจมาก
อืม
เพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมารู้สึกว่าไม่เสียดายเลย ที่ลงทุนแล้วก็ลงแรงไป แล้วก็ถามว่าเราอยากกลับไปแก้ไขไหมณวันนี้เรายังไม่รู้ว่าต้องไปแก้อะไร
อืม
เพราะว่าใน part ของเราเราเต็มที่แล้วและในวันนี้เราก็มีความสุขมากๆ
อืม
รู้สึกว่าไม่เสียดายแล้วก็ไม่เสียใจเลย
แล้วยังไงอ่ะในเมื่อปีสองพันยี่สิบสองมันจบไปแล้ว มันมีโอกาสไหมที่เราจะกลับมาอีกอะไรอย่างนี้
ค่ะ คือต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตค่ะ แล้วก็รู้รู้สึกว่าวันนี้เราอยากจะไปทำอย่างอื่นที่แบบที่
อืม
fulfill เราแบบอย่างเรื่องอื่นอย่างเช่น
อืม
อาจจะเป็นละครในเดือนนี้ก็มีถ่ายนิตยสารอีกสองเดือนก็มีบินไปลอนดอนเป็น ambassador แล้วก็ในปลายปีนี้ก็มีงานซีรีส์เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากทำใน
อืม อืม อืม
part เนี้ยให้เต็มที่ หลังจากนั้นมันก็เป็นเรื่องของอนาคตค่ะ
แล้วคือด้วยแบบวันหนึ่งถ้าเรามี passion ด้านนางงามที่เราจะกลับมาประกวด มันจะต้องเป็นเวทีเดิมหรือว่า
วันหนึ่ง เวทีเดิมค่ะเราต้องบอกเลยว่าใจของเราอยู่ที่แกรนด์แล้วรักก็จริตของเรามันคือที่นี่
เวทีเดิม อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้ากลับมาอีกครั้งก็คงเป็นที่นี่นะคะทุกคนอย่าปล่อยข่าวนะคะอย่าปล่อยข่าวมั่วนะคะขอร้องเนาะก็เห็นใจว่าบางทีแบบว่าบอกจะไปเวนู้นเวนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเรายังไม่ได้พูดเลยอ่ะบางทีแบบว่าคิดไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ แล้วพอข่าวนี้มันออกไปว่าเราจะไปเวนู้นเวนี้อย่างเงี้ยมันส่งผลต่อเราไหม
ก็คนนอกมาถามเยอะค่ะว่าอ้าวมาประกวดแกรนด์เพื่อไป เอ็ม ยู หรอจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้เราก็พูดตรงๆเลยนะคะว่าเป็นข่าวแบบนี้ซึ่งเราหนูถ้าหนูจะมาประกวดแกรนด์เพื่อไป เอ็ม ยู ทำไมเพราะว่าเรามาแกรนด์ก็คือแกรนด์เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อที่จะไปที่ไหนเรามาที่นี่เพื่อจะเอาที่นี่
อืม
ถูกต้องค่ะแล้ววันนี้ใน part ของเราที่ทำมาทั้งหมด happy แล้วก็ fulfill เรามากๆแล้วที่เหลือจะกลับมาไม่กลับมาเป็นเรื่องของอนาคตแต่ว่าในวันนี้ความรู้สึกที่จะกลับไปยังไม่มีใช่ก็ยังไม่อยากจะ confirm ว่าเอ๊ะกลับไม่กลับค่ะ
แล้วนะตอนนี้เป็นยังไงหลังจากประกวดเสร็จงานลุมเลยใช่ไหม
โอ้โหใช่รู้สึกว่าเราได้เปลี่ยน look เปลี่ยนสไตล์ถ้าทุกคนได้เห็นว่าเราก็เริ่มที่จะเปลี่ยน look ของตัวเองเพราะว่าเรารู้สึกว่าคือต้องบอกเลยว่าการเป็นนางงามเนี่ยมันทำให้เราตีกรอบตัวเองหลายๆอย่างอันนี้คือพูดเลยแล้วพอเราประกวดเสร็จแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเปลี่ยนตัวเองอยากจะกลับไปเป็น basic เป็น original ของเราในวันนี้เราก็เลยเริ่มที่จะอ่ะเราเลิกใส่ส้นสูงไหมลองไม่ใส่ส้นสูง
อ๋อ อ๋อ
ลองไม่ใส่ชุดราตรีลองเป็นอะไรที่เราอยากเป็นดูแล้วเวทีมิสแกรนด์ก็ให้ประสบการณ์ใหม่กับเราจริงๆทำให้เราได้รู้ว่าจริงๆแล้วเราชอบอะไรเราอยากทำอะไร
อ๋อ แล้ว